วันนี้นะครับก็จะมาสอน วิธีการใช้โปรแกรม BeatBuddy Manager นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้านี้ หน้าแรกนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะ เต็มไปหมดเลยนะครับนะข้างๆนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหม นี้เราเลือกเราก็ เพิ่มได้นะครับมาตอนแรกที่เราซื้อมานี่ผมซื้อมานี่จะมีอยู่ประมาณ เท่านี้ นะครับนะไล่ลงมาเรื่อยๆทั้งป๊อป แจ๊สร็อก เรกเก้นะครับนะบลู คันทรีนะครับ ฟังนะครับนะก็จะแถมมาให้ในนี้พอเวลาเราเปิดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอทันที เจอปั๊บ เลย นะเปิดมันก็จะบอกว่าเราจะเล่นเสียงไหนเล่นเสียงนี้ก็ มันก็จะ ให้เราเลือกนะครับ อันนี้ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม play กด เห็นไหม หยุด แค่นี้เองไม่ยาก อันนี้ก็เร่ง tempo เราจะ tempo เท่านี้ โอเค อันนี้เราก็สิ่งที่ อันแรกๆเลยที่เราต้องดูเนี่ย ก็คือ เราจะต้องดูในแท็ก นี้ นะครับนะ ที่เราเลือกเสียงนี้ไป คือเสียงบลู เบอร์ 3นั่นเอง นะเวลาเครื่องมันจะเล่นเราต้องรู้แผนอันนี้ก่อนว่า มันจะเล่นยังไงเราถึงจะไปเหยียบกับไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้ถูกเห็นไหมครับ นะ สมมุติเราใช้จังหวะนี้ปุ๊บ เพไป ตอนนี้มันเล่นอยู่ที่จังหวะนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นดัมลูปเห็นไหมครับ จะเขียนว่า main drum loop มันก็คือ ท่อน verse ที่จะใช้ร้องนะครับนะ ก็จะอยู่ช่องนี้ ถ้าช่องนี้ drum fill ก็คือช่องที่ใช้ส่ง นะมีลูกส่งอยู่3ลูกเห็นไหม ช่องนี้ก็คือ ช่อง transpose หมายถึงว่าเราเหยียบค้างพอเหยียบที่เจ้าตัวนี้ค้างปุ๊บ มันก็จะมาเป็นตัวนี้ แล้วก็จะส่งเข้า pattern ที่2เห็นไหมครับ pattern ที่2อยู่ข้างล่าง มี pattern ที่1 pattern ที่2นะใน pattern ที่2นี่ก็จะมีลูกส่งอยู่3ลูก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะเปลี่ยนผ่านไปที่กลับไปที่ pattern ที่1ก็จะใช้ลูกส่งเบอร์นี้ เราก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใน Transpose Field ไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือ accent นี่จะเป็น accent ของ แฉ เราก็จะใส่ไปตัวนี้มันก็กดไว้มันจะดัง เราใช้แฉตัวนี้อยู่ ครับ ตอนนี้มันเล่นอยู่ที่ pattern ที่1เรากด1ครั้ง ก็จะเป็นการส่ง อ้าว เห็นไหมส่งแล้ว แต่มันจะส่งอยู่ที่ นี่คือตัวส่งอันแรกของมัน มันก็จะกลับมาเป็นตัวนี้เหมือนเดิม กดครั้งที่2นะก็จะมาส่งอันนี้ แล้วก็จะกลับมาที่อันนี้ กดครั้งที่3ก็จะมาส่งลูกส่งที่3แล้วก็จะกลับมาที่อันนี้เหมือนเดิม นะเวลาเรา ตอนนี้ถึงช่องนี้ transpose เราอยากจะให้ไปเปลี่ยนไป pattern ที่2เราก็เหยียบอันนี้ค้างไว้ นะมันก็จะมาส่งเข้าอันนี้ก่อนแล้วก็จะมา pattern ที่2ก็เหมือนกัน pattern ที่2ก็มีลูกส่งอยู่3ลูกเหยียบครั้งที่1ก็ส่ง นะครับ แล้วก็กลับมานี้ ส่งที่2ครั้งที่3อันนี้ว่าถ้าเราเหยียบค้างไว้หนึ่งเหยียบค้างไว้นะครับไม่ได้เหยียบตึกนะเหยียบค้างไว้ปุ๊บมันก็จะเข้ามาเป็น transpose ก็คือจะมาส่งเข้าที่ห้องนี้ เพื่อที่จะกลับไปที่1นะครับเหยียบค้างเหห็นไหมกลับไปที่1เหมือนเดิม อันนี้เราก็จะรู้แล้วว่า เวลาร้องเนี่ยเราต้องใช้อยู่ตรงนี้นะครับเวลาส่งก็จะนี้เราจะใส่กี่ลูกก็ได้เวลาส่ง ครับ แล้วก็ transpose เราจะต้องใส่อันนี้เพื่อเชื่อมต่อไปที่ pattern ที่2เพื่ออัน pattern ที่2ก็จะต้องมีตัวเชื่อมกลับมา pattern ที่1นะครับนะ อันนี้เป็น accent ที่เราเป็นแฉนะครับอันนี้เราค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ ตอนนี้เราก็จะรู้แล้วมีอยู่3ส่วนส่วนที่1ก็คือส่วนที่ร้องส่วนที่2ก็คือลูกส่ง ส่วนที่3ก็คือ ลูกส่งเพื่อที่จะเข้า pattern ที่2นั่นเองนะครับ นะตอนนี้เราก็ทำไปแล้วทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเวลาเราเหยียบเราต้องเหยียบงี้พอเหยียบครั้งที่1จริงๆตรงนี้เราจริงๆตรงนี้มันเป็นลูกส่งส่งก่อนเข้าแต่ว่าผมไม่ได้เอานะครับ นะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาสอน วิธีทำอันแรกๆเลยนะครับอันนี้คือเราต้องดูให้เป็นก่อนนะครับว่าอ๋อมันจะต้องเป็นอย่างนี้เข้าเหยียบอันนี้พอเหยียบส่งครั้งที่1เป็นอันนี้เหยียบส่งครั้งที่2เหยียบส่งครั้งที่3 transpose เข้ามา Pattern ที่2นะครับนะเราก็จะรู้แล้ว อย่างเพลงมี3 pattern เราก็จะทำได้นะครับนะเราก็เพิ่มเข้าไป นี่ก็เพิ่มมาแล้วเห็นไหม เราก็จะใส่เสียงอะไรเลเวลนี้เข้าไปเราก็ หาเสียงที่เราเคยทำไว้ ครับนะใส่เข้าไป ปุ๊บมันก็จะเพิ่มมาเป็น pattern ที่3นะลูกส่งเราจะเท่าไหร่เราก็กดตัวนี้นะครับ เราก็เลือกใส่เข้าไปลูกส่งนะครับนะแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้สอนเขียนนะครับแล้วเดี๋ยววันหน้าจะสอนเขียนอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว transpose นะครับ เราอยากจะได้ลูกส่งลูกไหน transpose กลับไปที่ pattern ที่1ก็คือใส่ตัวนี้นะครับนะเราเหยียบค้างครั้งหนึ่งก็จะกลับมา pattern 2เหยียบค้างครั้งหนึ่งก็จะเป็น3นะครับ ตามนี้ถ้าเราเหยียบ2ที อย่างเช่นว่า ถ้าเราเหยียบ2ทีนะครับนะ ก็คือจบ นะครับเหยียบค้าง เข้า pattern ที่2เหยียบค้าง กลับมา pattern ที่1เหยียบ2ครั้งจบ อันนี้คือลูกจบอยู่ข้างล่างนะครับ เราอยากได้ลูกจบแบบไหนเราก็มาใส่ไว้ตรงนี้ นะพอเราเหยียบ2ทีมันก็จะมาเล่นตัวนี้แล้วก็คือจบนะครับ ง่ายไหมไม่ยากนะครับ อันนี้ก็จะมีอันนี้ก็คือเลือก tempo ครับนะ tempo เวลาเราทำเนี่ย ตรงนี้ใส่ tempo ได้เลยนะครับ เลือกไว้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ save ให้ save ครั้งหน้ามาก็จะขึ้นที่96นะ ใส่ pattern 1ครั้ง จบที่นี้นะครับ ทีนี้กลองเราอยากจะเลือกใช้อันไหนแล้ว นี่นะครับนะอันนี้ผมใช้อยู่ที่Standard Pro นะครับ ตอนซื้อมานี่เขาจะให้อันนี้มานะครับ อันนี้นะครับนะคือที่ซื้อมาก็จะแถมอันนี้มาให้นะครับ กลอง Standard เสียงก็จะเป็นอย่างนี้ นี้เราชอบแบบไหนเราก็เลือกใช้นะครับ ตอนนี้เราใช้อันนี้เป็นแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับนะผมจะสอน การเขียนนะครับนะในแต่ละอันเขียนลงไปก็ได้นะครับ นะแล้วก็มี Export อีกนะครับนะเราทำเสร็จแล้วเรา Export กลับไปเก็บไว้แล้วก็ดึงออกมาใช้อีกนะครับ เดี๋ยวค่อยชมกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้มาสอนใช้แต่เพียงอันนี้ก่อนนะครับนะ ขอบคุณมากนะครับเพราะว่าข้างบนนี้ยังไม่ต้องนะครับนะเป็นบาร์ก็ เดี๋ยวค่อยมาสอนกันอันหน้าดีกว่าลองสอนใช้อันนี้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเวลา เราทำไปปุ๊บเหยียบมามันจะเป็นตัวนี้นี่เองนะครับ ขอบคุณมากนะครับนะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
Hello, it's me. We're beautiful.